โครงการเคเบิลทีวีทีวีที่แตกต่าง สมาคมการค้าผู้ประกอบการเคเบิลทีวี COA ร่วมกับช่องแกมมี่ มือซ้ายคว้ามือถือ มือขวาพิมพ์ SMS กติกาง่ายๆ ดังนี้ พิมพ์ COA เว้นวรรคตามด้วย gift set ที่คุณชื่นชอบ แล้วส่งมาที่หมายเลข 4541401 ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ครั้งละ 3 บาท เฉพาะ DTAC และ AIS เท่านั้น ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ 5 เมษายน 2555 ลุ้นรับเสื้อยืดคอกลม 2 ตัว กระเป๋ารักโลกร้อน และกระเป๋าคาดเอวอย่างละ 1 ชิ้น จากแกมมี่ พิมพ์ COA เว้นวรรค GMM แล้วส่งมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะจ๊ะ
ลูกเราขยันขนาดเนี้ยน่าจะส่งไปเรียนต่อเมืองนอกนะ
แต่มันต้องใช้เงินเยอะนะพ่อ
ใช้บริการสินเชื่อ My Home My Cash บ้านคือเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ช่วยเปลี่ยนบ้านให้เป็นเงินได้ อนาคตครอบครัวฝากไว้กับบ้านได้ครับ อนุมัติภายใน 1 วัน My Home My Cash จากธนาคารไทยพาณิชย์
เตรียมพบกับการร่วมสนุกจากไทยพาณิชย์เร็วๆนี้